สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M-Movie จงอย่าขอพรเพื่อให้ได้ชีวิตที่ง่าย แต่จงทำอะไรก็ได้ เพื่อให้ได้ชีวิตที่ดี ถ้าขอพรแล้วรวย โลกนี้คงไม่มีคนจน ถ้าขอทุกอย่างแล้วสำฤทธิ์ผล คนทุกคนจะไม่เชื่อในตัวเองนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Dragon Ball The Magic Begins ในปี 1991 นะครับ หนังเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นหนังเก่านะครับที่เกี่ยวข้องกับลูกแก้ววิเศษ 7 ลูกนะครับที่พวกเขาจะต้องตามหาเนื้อหาเนี่ยก็คล้ายๆกับ Dragon Ball Z ในฉบับการ์ตูนนั่นแหละครับแต่ว่าจะมีชื่อตัวละครที่เปลี่ยนไป หลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยดูในฉบับการ์ตูนมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นฉบับคนแสดงจริง พวกเขาต้องตามหาลูกแก้ววิเศษนะครับเพื่อรวบรวมและขอพรศักดิ์สิทธิ์กับเทพเจ้ามังกรขออะไรก็ได้ทุกอย่าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เบื่อไหมเวลาฟังสปอยหนังหรือกำลังฟังเพลงเพลินๆ แต่ดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา 19 บาท จากปกติ 209 บาท ใช้อีเมลตัวเองได้ ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้ด้วย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท ฟังเพลงเพลินๆ ได้ทั้งวัน ยังไม่พอแถม VIU อีก 1 เดือนแบบจุกๆ ไปเลย มูลค่า 129 บาทฟรี ท่านไหนที่สนใจสแกน QR Code ที่อยู่ตรงหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวของ Dragon Ball เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นที่ประเทศไทยแลนด์ปุนๆ 30 ปีที่แล้วครับ ประเทศไทยเนี่ยก็อยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข ไทยนี่รักสงบ ชาวบ้านใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับ อยู่ในกระท่อมปลายนาอยู่ในกระต๊อบ ข้างๆหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นวัดครับ วันนี้เป็นวันดีสีมงคล ชาวบ้านมารวมตัวกัน เพราะว่าจะมีพิธีมอบดราก้อนบอลให้กับผู้ใหญ่บ้าน เป็นลูกแก้วที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนั้นสักการะบูชา ลูกแก้วมังกรนี้อยู่คู่กับหมู่บ้านที่นี่มานานเกิน 100 ปีแล้ว หลวงพ่อเนี่ยก็กำลังจะมอบสิ่งนี้ให้กับผู้ใหญ่บ้านเอาไว้ดูแลต่อ ชาวบ้านเนี่ยก็มาร่วมกันแสดงความยินดีเป็นสักขีพยาน พิธีมอบก็กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีครับ แต่จู่ๆก็มียานอวกาศบุกเข้ามาถล่มที่หมู่บ้านแห่งนี้โดยไม่ทราบสาเหตุ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยสั่งให้พวกลูกบ้านเนี่ยรีบหนีกันไปหลบหาที่กำบังตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ละคนก็ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันแหละครับ ไม่รู้ว่า UFO ยานอวกาศเนี่ยมันมาโจมตีหมู่บ้านเพื่อต้องการอะไรกันแน่ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ให้เมียของตัวเองเนี่ยพาลูกสาวหนีไป ส่วนดราก้อนบอลเนี่ยตัวเขาจะดูแลเอง ผู้ใหญ่บ้านไล่ให้ทุกคนหนีออกไปครับเพื่อเอาชีวิตรอด ส่วนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เก็บดราก้อนบอลเอาไว้ หลบเข้าไปอยู่ในโบสถ์บ้านเมืองนั้นถูกยานอวกาศยิงถล่มเละเทะเสียหายหมดครับและจู่ๆเนี่ยก็มีกองกำลังทหารปีศาจบุกเข้ามาโจมตียังหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านและพระเองเนี่ยก็ต้องมานั่งสวดภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองหมู่บ้านและพวกชาวบ้านด้วยเถิดพวกปีศาจบุกถล่มหมู่บ้านจนราบเป็นหน้ากลองครับพวกมันบุกมาที่นี่เพื่อต้องการอะไรบางอย่างในขณะนั้นเองบอสของมันหรือปีศาจวัวเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในโบสถ์ผู้ใหญ่บ้านเห็นแล้วเนี่ยก็ตกใจมากๆนี่คือตัวอะไรวะเนี่ยเขาไม่เคยเห็นตัวประหลาดนี่มาก่อนซึ่งปีศาจวัวเนี่ยมันก็ต้องการลูกแก้ววิเศษนั่นเองครับบอกกับผู้ใหญ่บ้านดีๆว่าให้ส่งดราก้อนบอลมาถ้ายังไม่อยากตายแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ไม่ยอมให้ครับเพราะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาเป็นร้อยๆปีแกเป็นใครมาจากไหนจะมาเอาของฉันไปได้ยังไงผู้ใหญ่บ้านขู่ครับว่าถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยเขาจะปาลูกแก้วให้แตกจากนั้นพวกพระเนี่ยก็คุ้มกันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปแต่ทว่าปีศาจวัวเนี่ยก็ใช้พลังของตัวเองครับหายตัววินวอล์กไปโผล่ที่หน้าผู้ใหญ่บ้านจากนั้นก็ยิงพลังเลเซอร์ใส่เหล่าบรรดาพระตัวผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยก็โดนพลังเล่นงานไปจนสลบไปปีศาจวัวมีพลังมากมายมหาศาลครับสุดท้ายแล้วมันก็สามารถเอาดราก้อนบอลลูกแก้ววิเศษเนี่ยมาครอบครองที่ตัวมันเองได้อีกหนึ่งลูกตัวของปีศาจวัวเนี่ยมีอยู่แล้ว1ลูกนะครับตอนนี้ในตัวมันมีดราก้อนบอลรวมกันเป็น2ลูกถ้าเกิดรวมกันครบ7ลูกเมื่อไหร่มันก็จะสามารถขอพรเพื่อยึดครองโลกใบนี้นี่คือเป้าหมายของปีศาจวัวปีศาจวัวเนี่ยมีญาณทิพย์นะครับเขาสามารถมองเห็นว่าดราก้อนบอลอยู่ที่ไหนบ้างและมันเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่ามีดราก้อนบอลอีกลูกหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกซึ่งอยู่กับลุงแก่คนหนึ่งและลุงแก่นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับลุงซุนฮูฟั่นนั่นเองในระหว่างนั้นลุงซุนเนี่ยก็นั่งสมาธิอยู่พบว่าลูกแก้วมังกรเนี่ยมันก็ได้ขยับลุงซุนเนี่ยก็อาศัยอยู่กับพระเอกครับพระเอกมีชื่อว่าซุนหงอคงแต่พระเอกจะเรียกลุงซุนว่าคุณปู่นะครับคุณปู่เนี่ยบอกกับหงอคงว่าปู่เนี่ยยอมสละชีวิตตัวเองนะเพื่อปกป้องดราก้อนบอลลูกนี้ซึ่งซุนหงอคงเนี่ยก็สืบทอดเจตนารมณ์ตามคุณปู่เลยครับจากนั้นซุนหงอคงเนี่ยก็เรียกกระบองคู่ใจนี่คือกระบองที่คุณปู่ให้ไว้เป็นกระบองวิเศษยืดได้หดได้ดราก้อนบอลและกระบองนี้เป็นของมรดกตกทอดที่คุณปู่จะให้หงอคงเก็บเอาไว้และหงอคงเนี่ยก็สัญญากับปู่แล้วว่าเขาจะดูแลรักษาของที่คุณปู่ให้เป็นอย่างดีหงอคงเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงครับและคุณปู่เนี่ยก็อาศัยอยู่ในป่าเคี่ยวเข็นฝึกวิชาให้กับหงอคงจนหงอคงนั้นเก่งและแข็งแกร่งเหนือมนุษย์มนาวิ่งได้เร็วเหาะเหินเดินอากาศทั้งคู่เนี่ยมักจะประลองวิชากันอยู่บ่อยๆวิชาที่ปู่สอนให้กับหงอคงเนี่ยก็จะมีพวกเหาะเหินเดินอากาศดำดินหงอคงกับปู่เนี่ยก็ฝึกวิทยายุทธกันอยู่เรื่อยๆและส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นหงอคงเนี่ยที่ถูกคุณปู่เล่นงานไปหลายต่อหลายครั้งแต่หงอคงเนี่ยก็เจ้าเล่ห์ไม่เบาเรียกกระบองยืดได้หดได้มาใช้หงอคงโดนปู่เหวี่ยงเข้าไปในท่อเก็บน้ำแล้วจู่ๆก็หายไปเลยปู่เป็นห่วงเนี่ยเลยรีบวิ่งเข้าไปดูสุดท้ายนี่คือกลลวงของหงอคงหลอกให้คุณปู่เป็นห่วงแล้วก็ต่อยหน้าคุณปู่เข้าไปอย่างสะใจ หงอคงเล่นงานคุณปู่ครับใช้กระบองยืดได้หดได้งัดรูดักแล้วก็โยนเข้าไปในสำนักเล่นงานจนคุณปู่นั้นไหครอบหัวกันเลยทีเดียวก่อนจะช่วยคุณปู่ออกมาแล้วก็มึนหัวไปตามๆกันจากนั้นคุณปู่ก็สั่งให้หงอคงครับไปหาอาหารทั้งคู่เนี่ยก็ผลัดกันวันเว้นวันนะครับวันนี้ถึงคิวของหงอคงต้องออกไปหาอาหารให้กับคุณปู่ได้กินคนปกติเนี่ยก็จะกินพวกปลาพวกผักพืชแต่อาหารส่วนใหญ่ที่ทั้งคู่กินเนี่ยก็เป็นพวกเนื้อช้างเนื้อจระเข้พอคิดเมนูมื้อเย็นได้แล้วเนี่ยหงอคงก็ใช้วิชาเหาะเหินเดินอากาศปีนต้นไม้มีความเร็วซุกซนตามประสาเด็กปานกับลิงวอกก่อนจะไปล่าอาหารเนี่ยหงอคงก็ไปปีนต้นกล้วยแล้วก็หักกล้วยเอามาแจกพวกลิงลิงที่เปรียบเสมือนเป็นญาติเป็นเพื่อนของเขาหงอคงรักผูกพันและสนิทกับลิงมากๆครับคุยกันรู้เรื่องด้วยเขาเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนราชาของลิงเลยพอให้อาหารเสร็จแล้วหงอคงเนี่ยก็ว่ายไปที่ใจกลางแม่น้ำจระเข้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็นึกว่าเหยื่อครับว่ายมากะจะกินหงอคงเป็นอาหารเย็นที่ไหนได้ครับจระเข้ถูกหลอกล่อให้มากลางแม่น้ำนั่นเองและหงอคงเนี่ยก็จัดการทุบจระเข้ดังปักปักปักใช้กระบองยืดได้หดได้งัดปากจัดการจระเข้เก็บไปกินมื้อเย็นอย่างสบายใจเฉิบในขณะนั้นเองก็ได้มีสาวน่ารักคนหนึ่งเข้ามาในป่าซึ่งเธอเข้ามาคนเดียวขับมาพร้อมกับรถคู่ใจมีเครื่องเรดาร์ที่ตรวจจับสิ่งของอะไรบางอย่างซึ่งมันก็จะบอกตำแหน่งพิกัดของดราก้อนบอลนะครับในขณะที่เธอกำลังจะมุ่งหน้าไปนั่นเองจู่ๆก็ได้มีพวกกองกำลังของปีศาจวัวขับผ่านมาทางนี้พอดีจนเกือบจะทับตัวเธอโชคดีที่พวกมันไม่สนใจเธอนะครับสาวสวยคนนี้เธอมีชื่อว่าย่าโถแต่ถ้าตามการ์ตูนเนี่ยเธอจะชื่อว่าบลูมานะครับสาวสวยย่าโถเนี่ยก็ขับรถเตรียมตัวมุ่งหน้าจะไปหาดราก้อนบอลระหว่างนั้นก็ได้เจอกับหงอคงที่กำลังแบกจระเข้ไปกินมื้ออาหารเย็นหงอคงอยู่ในป่าตั้งแต่เด็กจนโตครับไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือรถยนต์ดันไปยืนขวางรถยนต์ซะอย่างนั้นและมองว่ารถยนต์เนี่ยเป็นปีศาจใช้มือชกเฮ้ยนี่ปีศาจแล้ววะเนี่ยทำไมแข็งแกร่งเยี่ยงนักย่าโถเธอก็ด่าครับบักห้าขั้วดากเอ้ยนี่มันรถเว้ยไม่ใช่ปีศาจหงอคงไม่สนใจครับเรียกกระบองยืดได้หดได้จะมาฟาดใส่รถให้พังเละเทะแต่ย่าโถเนี่ยก็ใช้อาวุธมายิงใส่เพื่อสกัดกั้นไม่ให้หงอคงทำแบบนั้นหงอคงโดนกระสุนเข้าไปเต็มๆครับแต่กลับไม่เป็นอะไรเลยร่างกายของเขาแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆย่าโถกระสุนหมดเธอพยายามจะวิ่งหนีครับหงอคงเนี่ยก็ตีลังกาไปดักข้างหน้าย่าโถบอกว่าฉันก็เป็นคนเหมือนกับนายนั่นแหละเพียงแต่ฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงหงอคงเนี่ยไม่รู้จักและก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงมาก่อนแต่จำได้ว่าคุณปู่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีอยู่2แบบแบบผู้ชายกับแบบผู้หญิงหงอคงเนี่ยก็มองย่าโถไปก็สงสัยครับว่าเธอเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าคุณปู่เคยบอกว่าหน้าอกของผู้หญิงเนี่ยยืดได้หดได้งั้นฉันขอพิสูจน์หน่อยละกันแต่ย่าโถเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ถ้าเกิดนายทำแบบนั้นเนี่ยจะถูกกล่าวหาว่านายลามกซึ่งหงอคงก็จริงด้วยคุณปู่ก็เคยพูดแบบนั้นเหมือนกันสุดท้ายแล้วหงอคงเนี่ยก็เชื่อแล้วแหละครับว่าย่าโถเนี่ยก็เป็นคนไม่ใช่ปีศาจปรับความเข้าใจกันได้แล้วระหว่างนั้นหงอคงเนี่ยก็ได้เห็นว่าย่าโถเนี่ยมีลูกแก้ววิเศษเหมือนกับที่บ้านเหมือนกับคุณปู่ของเขาเลยเป็นลูกแก้วลูกที่5นะครับมี5ดาวที่ไม่ใช่ไก่ย่างจากนั้นย่าโถเนี่ยก็บอกกับหงอคงว่าเมื่อกี้ฉันเจอรถประหลาดกลุ่มนึงเนี่ยมุ่งหน้าที่บ้านปู่ของเธอน่าจะเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นเรารีบไปที่นั่นกันเถอะหงอคงเองเนี่ยก็รีบวิ่งไปครับด้วยความตกใจและเป็นห่วงคุณปู่ ซึ่งในระหว่างนั้นปู่เนี่ยก็กำลังนั่งสมาธิแต่ก็โดนลอบทำร้ายจากพวกกลุ่มปีศาจพวกมันหวังจะยึดลูกแก้วดราก้อนบอลครับแต่คุณปู่เนี่ยก็ปกป้องไว้สุดชีวิตแต่ด้วยความที่พวกมันมีเยอะกว่าครับทำให้คุณปู่นั้นถูกเล่นงานหงอคงเองเนี่ยก็รีบเหาะเหินเดินอากาศมาที่นี่อย่างเร็วจีแต่พอมาถึงเนี่ยเขากลับไม่เจอคุณปู่แล้วแหละครับพบว่าสำนักเนี่ยถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองแถมลูกแก้วดราก้อนบอลเนี่ยก็ถูกแย่งชิงไปด้วยหงอคงจำคำพูดสุดท้ายของคุณปู่ได้ครับว่าคุณปู่เนี่ยยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องลูกแก้วดราก้อนบอลนี้ทำให้เขาเองก็จะต้องออกตามหาลูกแก้วดราก้อนบอลตามที่คุณปู่ได้สั่งเสียเอาไว้ย่าโถเนี่ยก็บอกกับหงอคงว่าพวกมันเนี่ยมาจากทิศตะวันตกพวกมันน่าจะกลับไปทางนั้นนะหงอคงเนี่ยก็รีบวิ่งเหาะเหินเดินอากาศไปเลยครับโดยที่ไม่รู้เป้าหมายและทิศทางจนย่าโถนั้นเธอต้องขับรถตามและบอกให้นั่งเฉยๆเดี๋ยวจะพาไปเองทั้งคู่ขับรถตามพวกมันจนทันครับหงอคงพยายามจะไปเล่นงานพวกมันแต่ก็ถูกพวกมันเนี่ยยิงใส่จนรถนั้นเกิดการบึ้มบั่มและพวกเขาก็ตามพวกมันต่อไม่ได้พวกเขาไม่มีรถไปต่อแล้วครับแต่ทว่าหงอคงเนี่ยก็ใช้วิชาสื่อสารกับสัตว์เอาช้างขึ้นมาขี่แล้วก็เดินทางถึงแม้จะช้าหน่อยแต่อย่างน้อยๆก็ดีกว่าเดินไป ในระหว่างที่ขี่ช้างอยู่นั่นเองครับจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือซึ่งในตอนนั้นเนี่ยปีศาจหมูตือโป๊ยไก่ก็กำลังไล่จับหญิงสาวที่หนีออกมาจากหมู่บ้านนั่นเองหงอคงเห็นว่าปีศาจเนี่ยกำลังจะทำร้ายผู้คนเลยรีบพุ่งตัวเข้าไปช่วยพอปีศาจหมูเห็นย่าโถเนี่ยก็รู้สึกชอบขึ้นมาครับเพราะย่าโถเนี่ยสวยกว่ากะจะจับย่าโถไปเป็นเจ้าสาวแต่หงอคงเนี่ยก็ซัดใส่เจ้าปีศาจหมูจนมันนั้นจุกแทบกระอักเลือดปีศาจหมูพยายามจะสู้กับหงอคงครับแต่สู้เท่าไหร่ก็สู้ไม่ได้ฝีมือมันคนละชั้นกันปีศาจหมูเนี่ยก็แค่ปีศาจปลายแถวไม่ได้มีพลังแก่งกล้าอะไรครับถูกหงอคงจัดการเล่นงานไปได้อย่างง่ายดายปีศาจหมูเนี่ยยอมแพ้ต่อหงอคงครับและบอกว่าเขาเนี่ยสำนึกแล้วจะไม่เที่ยวไปรังแกใครอีกและบอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ skill การแปลงร่างให้ดูถึงแม้ว่าตัวเขาจะน่ากลัวดูเหมือนจะแข็งแรงแต่จริงๆแล้วเขาอ่อนแอมากจากนั้นปีศาจหมูเนี่ยก็แปลงร่างโชว์ entertain ให้กับหงอคงได้ดูเป็นนักร้องคนดังเป็นดาราคนดังเซเลบซึ่งก็เป็นการโชว์เพื่อหลอกล่อนะครับพอได้จังหวะเนี่ยก็วิ่งเข้ามาซัดหน้าหงอคงแล้วปีศาจหมูเนี่ยก็แปลงร่างเป็นค้างคาวบินหนีออกไปแต่หงอคงเนี่ยก็มีพลังเหาะเหินเดินอากาศครับใช้ไม้กระบองยืดได้หดได้ทุบจนปีศาจเนี่ยหล่นลงไปตรงพื้นดินและมันเนี่ยก็แปลงร่างเป็นคนซึ่งนี่ก็คือร่างที่แท้จริงของมันนะครับปีศาจหมูเนี่ยบอกว่าตัวมันเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่99ของตือโป๊ยไก่หงอคงเองเนี่ยก็บอกว่าฉันเองก็มีญาติเหมือนกันคุณปู่เคยบอกไว้ว่าฉันเป็นทายาทรุ่นที่99ของซุนหงอคงคุยไปคุยมาปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นศิษย์สำนักเดียวกันครับเจ้าโป๊ยไก่เนี่ยก็เลยฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหงอคงไปเลย ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีจอมโจรบุกมาครับมันต้องการจะมาปล้นเงินคนที่ผ่านมาแถวนี้จอมโจรมีชื่อว่าเล่อผิงนะครับมักจะชอบดักปล้นพวกชาวบ้านจอมโจรเล่อผิงเนี่ยก็ยิงใส่หงอคงครับแต่หงอคงเนี่ยก็ควงกระบองปัดกระสุนออกไปได้หมดเล่อผิงเห็นว่าพระเอกนั้นมีฝีมือมีวิชาก็เลยเปลี่ยนชุดเพื่อเอาจริงทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างสูสีอายุไล่เลี่ยกันฝีมือก็ใกล้เคียงกันคนหนึ่งใช้กระบองคนหนึ่งใช้ดาบหงอคงใช้กระบองยืดได้จนเล่อผิงเนี่ยตกใจไม่ทันตั้งตัวกระแทกใส่เล่อผิงจนกระเด็นตกออกไป เล่อผิงเองก็เล่นทีเผลอครับพุ่งเข้ามาเตะใส่หงอคงจนกระเด็นไปไกลเหมือนกันฉะนั้นทั้งคู่ก็ต้องมาต่อสู้กันมือเปล่าซึ่งระดับฝีมือเนี่ยก็พอๆกันเลยนะครับใกล้เคียงกันตัดสินกันไม่ได้ว่าใครแพ้ใครชนะในระหว่างนั้นเองยาโถเนี่ยเธอก็ตามมาทันจนทำให้จอมโจรเล่อผิงเนี่ยเผยจุดอ่อนของตัวเองออกมาครับซึ่งมันเนี่ยกลัวผู้หญิงหงอคงเลยใช้จังหวะนี้เนี่ยซัดหน้าเล่อผิงจนตกลงไปและสลบเล่อผิงตื่นขึ้นมาเห็นหน้าว่ามีผู้หญิงสองคนมานั่งจ้องหน้าทำให้เขาตกใจกลัวและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเล่อผิงเนี่ยเป็นโรคกลัวผู้หญิงที่แก้ไม่หายนะครับเขามีรูปร่างหน้าตาที่หล่อมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามแต่กลับเป็นโรคกลัวผู้หญิงเขาเองก็มีเป้าหมายอยากจะรวบรวมดราก้อนบอลเนี่ยมาขอพรต่อเทพเจ้ามังกรว่าให้เลิกเป็นโรคกลัวผู้หญิงนี้สักทีตกกลางคืนแม่สาวน้อยเนี่ยก็มาเล่าเรื่องราวในหมู่บ้านของเธอให้กับพวกเขาได้ฟังซึ่งเธอเนี่ยบอกว่ามีปีศาจวัวบุกมาทำร้ายคนในหมู่บ้านของเธอมีคนบาดเจ็บล้มตายและพวกมันเนี่ยก็แย่งชิงลูกแก้ววิเศษของหมู่บ้านไปแม่และพ่อของเธอเนี่ยสั่งไว้ว่าให้รีบไปหาเซียนเต่าเพราะเซียนเต่าจะสามารถปราบเจ้าปีศาจวัวนั้นได้ซึ่งพอพูดถึงเซียนเต่าเนี่ยเจ้าโป๊ยไก่ก็รู้จักครับบอกว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากๆแต่มีข้อเสียอยู่ที่บ้ากามบ้าผู้หญิงกว่าเขาเนี่ยเป็น10เท่าโป๊ยไก่เนี่ยรู้นะครับว่าเซียนเต่าเนี่ยอยู่ที่ไหนและพวกเขาก็จะรีบไปหาเซียนเต่าในวันพรุ่งนี้เลยในขณะนั้นเองเล่อผิงเนี่ยก็ได้แอบฟังอยู่ด้วยครับรวมถึงเจ้าปีศาจหัวทองเนี่ยก็ได้แอบฟังพวกเขาคุยกันด้วยวันต่อมาจอมโจรเล่อผิงเนี่ยก็ไปขุดสมบัติที่ตัวเองฝังเอาไว้เขาเองเนี่ยก็มีลูกแก้วดราก้อนบอลอยู่เหมือนกันปีศาจวัวเองที่รู้ข่าวว่าพวกมันกำลังจะไปหาเซียนเต่ามันเลยส่งลูกน้องให้ไปจัดการพวกหงอคงก่อนเลยตัดภาพมาที่บ้านของเซียนเต่าครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นเกาะครับตั้งอยู่ใจกลางทะเลเซียนเต่ามีอายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับและเขาเนี่ยก็มีเมฆวิเศษเป็นเมฆคู่ใจที่ฝึกฝนมาเป็น10ปีกว่าที่เจ้าเมฆวิเศษนี้จะเชื่อฟังคำสั่งเขาแต่เจ้าเมฆเนี่ยก็มักจะชอบแกล้งเซียนเต่าอยู่เป็นประจำครับจนเซียนเต่าเนี่ยเริ่มไม่ค่อยอยากจะใช้งานมันเท่าไหร่เพราะเรียกใช้ทีไรเนี่ยก็เจ็บตัวทุกทีในระหว่างนั้นเองเล่อผิงเนี่ยก็เดินทางมาถึงเกาะนี้คนแรกเซียนเต่านึกว่าเล่อผิงเนี่ยเป็นศัตรูก็เลยบุกชิงโจมตีใส่เล่อผิงก่อนเลยแต่เล่อผิงเนี่ยบอกว่าข้าไม่ใช่ศัตรูคนที่เป็นศัตรูกับเซียนเต่าเนี่ยกำลังจะเดินทางมาท้าชิงเซียนเต่าเนี่ยก็เลยเชื่อเล่อผิงครับซึ่งไม่นานนักหงอคงกับพวกเนี่ยก็เดินทางมาถึงพอดีทำให้เซียนเต่าคิดว่าพวกหงอคงนี่แหละที่จะมาท้าสู้แต่ด้วยความที่เซียนเต่าเนี่ยเป็นคนบ้ากามครับเจอผู้หญิงพูดใส่บอกว่าฉันไม่ได้มาสู้นะฉันมาขอความช่วยเหลือต่างหากพูดแค่นี้เนี่ยเซียนเต่าก็เชื่อแล้วครับจากนั้นเซียนเต่าเนี่ยก็เลยขอพิสูจน์ความจริงว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกกันแน่เซียนเต่าเรียกเมฆวิเศษออกมาครับบอกว่าเมฆวิเศษนี้จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นถึงจะสามารถขึ้นขี่เมฆวิเศษนี้ได้เซียนเต่าเนี่ยสั่งให้เล่อผิงกระโดดขึ้นไปขี่แต่พอขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่าเมฆวิเศษก็กระจายออกไป นั่นหมายความว่าเล่อผิงเนี่ยโกหกนะครับจากนั้นเซียนเต่าก็สั่งให้หงอคงเนี่ยขึ้นไปด้วยพอหงอคงขึ้นไปยืนบนเมฆวิเศษเนี่ยปรากฏว่าเขาก็สามารถขึ้นและควบคุมมันได้อย่างง่ายดายแถมยังบังคับเมฆวิเศษให้เหาะไปตามใจชอบได้ด้วยเซียนเต่าเนี่ยก็เลยยกเมฆวิเศษนี้ให้กับหงอคงเลยแล้วกันเพราะตัวเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้มันอยู่แล้ว ฉะนั้นพวกเขาก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหมู่บ้าน แล้วก็มาขอความช่วยเหลือกับเซียนเต่า เพื่อขอให้เซียนเต่าเนี่ยไปช่วยปราบปีศาจบัวให้หน่อย เซียนเต่าเข้าใจเรื่องราวหมดทุกอย่างครับ และเขาเนี่ยก็ไม่กลัว เพราะว่าดราก้อนบอลอีกลูกนึงเนี่ยมันอยู่ที่เซียนเต่านั่นเอง ไม่นานนักพวกเขาก็ได้พบความจริงอีกว่าดราก้อนบอลลูกที่6เนี่ยอยู่ที่เล่อผิงนั่นเองเล่อผิงเนี่ยก็กลับตัวกลับใจครับ มอบดราก้อนบอลลูกที่6เนี่ยให้กับพวกเขาไปเพื่อรวบรวม เอาไปขอพรเพื่อชุบชีวิตคนในหมู่บ้าน ย่าโถรู้สึกดีใจก็เลยเผลอหอมแก้ม เล่อผิงไปหนึ่งฟอด จนเล่อผิงเนี่ยช็อกและก็รีบขับเจ็ตสกีออกทะเลไปเลย ในขณะนั้นเองลูกน้องพวกปีศาจบัวเนี่ยก็ได้ขี่ยานอวกาศบุกเข้ามาโจมตีใส่พวกเขา เซียนเต่าเนี่ยก็เลยต้องรวบรวมพลังของตัวเองเนี่ยจัดการเล่นงานในพวกยานอวกาศนี้ไป แต่ด้วยความที่พวกมันเนี่ยมีเยอะมากครับทำให้สำนักของเซียนเต่าเนี่ยถูกระเบิดบึ้ม และพวกเขาแต่ละคนเนี่ยก็ต้องดำน้ำหนีหัวซุกหัวซุนออกไป แถมพวกมันเนี่ยก็ยังขโมยดราก้อนบอลและรวบรวมดราก้อนบอลได้แล้วถึง 6 ลูกด้วยกัน ซึ่งดราก้อนบอลลูกสุดท้ายเนี่ยปีศาจบัวก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรมาก มันก็แค่นั่งเฉยๆ และมันก็เชื่อว่าเดี๋ยวดราก้อนบอลลูกที่ 7 จะมาหามันเอง พวกหงอคงก็มานั่งปรึกษากันครับ ว่าจะทำยังไงดี พวกเขาจะต้องรีบตามหาดราก้อนบอลลูกที่ 7 ให้ทันก่อนปีศาจบัว ในขณะที่อับจนหนทางกันอยู่นั้นดราก้อนบอลลูกที่ 7 เนี่ยก็ได้ถูกเปิดเผยครับว่าอยู่ที่โป๊ยก่ายนั่นเอง โดยโป๊ยก่ายเนี่ยบอกว่าดราก้อนบอลนี้เป็นมรดกตกทอดจากคุณพ่อคุณแม่ของเขา บอกว่าห้ามบอกใครเด็ดขาด ถ้ายังไม่ถึงเวลา แต่ตอนนี้เขาคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเอาออกมาโชว์ จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็รวบรวมกำลังพล บุกเข้าไปที่หมู่บ้านที่วัด บุกชิงโจมตีเล่นงานใส่ลูกน้องของพวกปีศาจวัว โดยที่พวกมันนั้นยังไม่ทันตั้งตัวนะครับทำให้ปีศาจหัวทองเนี่ยเธอโดนจัดการเล่นงาน และก็เสียชีวิตไป ปีศาจวัวเนี่ยโผล่ออกมาจะเล่นงานพวกเขา แต่ก็โดนผู้เฒ่าเต่าเนี่ยจัดการเล่นงานสวนพลังกลับไป เซียนเต่าเองเนี่ยก็มีพลังพิเศษเหมือนกันครับ ปีศาจวัวเห็นว่าตัวเองเสียเปรียบเนี่ยก็เลยเรียกยานอวกาศ และเรียกปู่ของหงอคงออกมา บอกว่าให้ส่งดราก้อนบอลมานี่ซะทำไมอย่างนั้นเนี่ยเขาจะสังหารปู่ของหงอคง หงอคงพยายามจะพุ่งตัวเข้าไปช่วยปู่ แต่ก็โดนปีศาจวัวใช้พลังเสกใส่จนกระเด็นออกมา จากนั้นปีศาจวัวก็ใช้พลังสะกดจิตเสกให้ท้องฟ้ามืดครึ้มเป็นตอนกลางคืน แล้วก็ควบคุมเหล่าบรรดาวิญญาณของชาวบ้านเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้กลายเป็นซอมบี้เป็นศพเดินได้มาจัดการเล่นงานพวกเซียนเต่ากับหงอคง พวกชาวบ้านเนี่ยมีกันเยอะมากครับทำให้พวกเขาเนี่ยหนีแทบจะไม่ได้เลย ในขณะนั้นเองหงอคงก็เรียกเมฆวิเศษออกมา แล้วก็เหาะไปฟาดโจมตีใส่ปีศาจวัว ที่มันกำลังร่ายคาถาอยู่นั่นเองทำให้คาถาเนี่ยถูกขัดจังหวะ จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ต้องมาต่อสู้กับปีศาจวัวครับ ในตอนนั้นเซียนเต่าเนี่ยก็ถามกับปู่ของหงอคงว่าดราก้อนบอลทั้ง6ลูกเนี่ยอยู่ที่ไหน ปู่หงอคงเนี่ยก็ได้ตอบไปว่าน่าจะอยู่ในท้องของมัน มันน่าจะเก็บไว้ในท้อง เซียนเต่าเนี่ยก็เลยมีแผนบางอย่าง จากนั้นเซียนเต่าก็บุกเข้าไปโจมตีใส่ปีศาจวัว รวบรวมพลังและปล่อยใส่ เขาใช้จังหวะตรงนี้เนี่ยแหละครับยัดดราก้อนบอลเข้าปากปีศาจวัวและก็ให้หงอคงเนี่ยใช้กระบองยืดได้หดได้กระทุ้งเข้าปากไปเมื่อดราก้อนบอลรวมกันทั้ง7ลูกเทพเจ้ามังกรเนี่ยก็เตรียมตัวจะถือกำเนิดเกิดขึ้นในระหว่างนั้นเองปีศาจวัวเนี่ยก็ได้เจ็บท้องมากๆมันพยายามจะเรียกยานอวกาศเพื่อจะหนีพอมันหนีขึ้นยานไปได้ไม่ทันไรครับยานเนี่ยมันก็เกิดบึ้มขึ้นมาเทพเจ้ามังกรโผล่ออกมาครับร่างปีศาจวัวน่ะแตกสลายเทพเจ้ามังกรเนี่ยก็บอกให้คนที่ปลุกเขาเนี่ยขอพรพิเศษมาได้1ข้อแล้วเขาจะบันดาลให้ทุกสิ่งในระหว่างนั้นพวกเขาก็ยอมเสียสละให้เด็กน้อยเจินเจิ้นเนี่ยขอพรให้พวกชาวบ้านเนี่ยฟื้นตื่นขึ้นมาพวกเขาคือคนบริสุทธิ์ที่ต้องเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเทพเจ้ามังกรเนี่ยก็บันดาลให้ครับไม่นานนักชาวบ้านเนี่ยก็ฟื้นตื่นขึ้นมาและชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็กลับมาสงบสุขกันอีกครั้งในตอนสุดท้ายเนี่ยเลอผิงก็ได้บอกว่าพวกเราเนี่ยยังสู้กันไม่จบนะมาต่อสู้กันตัดสินหาผู้ชนะกันดีกว่าและทั้งคู่ก็มาต่อสู้กันเพื่อหาผู้ชนะต่อไปนะครับและเรื่องราวของ Dragon Ball Magic Begin ปี 1991 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยดราก้อนบอลนะครับก็นี่เป็นภาคที่เก่าแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก30กว่าปีที่แล้วนะครับในปี 1991 เลยนะใครทันดูหนังเรื่องนี้ก็อาจจะไม่เด็กแล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับดราก้อนบอลนะครับมีการดัดแปลงต้นฉบับเล็กน้อยชื่อตัวละครเนี่ยก็อาจจะฟังดูแปลกๆไปนะครับคุณผู้ชมนะครับเคยดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่ายังพอจำเค้าโครงเนื้อเรื่องได้ไหมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเคยดูถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง 3m-movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ